บทที่16บทพัทเทกรตะคาถาอติตังนานวาขเมยยะนัปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยตตีตามปะฮีนันตังอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันันจจโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะ นุพระรหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนงันไม่คองแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งเงืองให้ปลุกปงเถิดอัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณัง,งสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งณฮิโนสังครันเตณนะมหาเสนีณนะมัจจุนาเพราะว่าความผดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอหัรัตตมะตันทิตังตังเวพัดเทกรตโตติสันโตอาจิกคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนี้แลบ้บทที่17บทอภินหะปจเวกคณะปาฐะ ชาราธรมโมไม่หิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาธิธรมโมไม่หิพยาธิธรรมมางอนัตติโตเรามีความเก็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเก็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมโมไม่หิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้ส,เ,สเพหิเมปิเยหิมนาเปหินนาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเวียนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องไล่พระราจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมมัสโกโมหิกรรมมัทายาโทกรรม,มโยนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกิตสามิกัลยานังวาปาปกังวาตัสะทายาโทรพระวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรม นันสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจกิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินบทที่18บทพรหมวิหารภาวนามิตาใหญ่เอวเมสุตังเอกังสมยังพักขวาสาวัตถียังวิหรารติเชตวในอนาทัปินที่กัสอารามตตละโขพักขวาพิขวอมันเตสี พิกขวโวติประทันเตติเตพิกูพระขวโวพ,าพาาววระพะวะโตปัจจโสสูงพระขาวาเอตตะทวโวจะ เมตตาเยาะพิคเวกิโตมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาะพังหุริกตาเยาะานีกตายาวัตตุกตายาอนุติตายาะริจิตายาสุสมารถตายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาคตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินนปะปะกังสุปินังปัสสติมนุสสรังปิโยโหติอมนุสสรังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสตังวากะ มติตุวตังกิตตังสมาธิยติมุขวัโนวิปัสสีสติอสัมมุโรโหกัรังกโรติอุตริงอัปติวิจันโตพระมโลกุบโคโหติเมตตายาพิกเวเกโตมุติยาอาเสวิตายาาวิตยาพังหุลีกตาญายานิกตายาวัตถุกตายะอนุติตายาปริจิตายาสุสมารัตายาอิเมเอกาสสานิสังสาปติกังขาอติอนุทิโสพระนาเมตตาเจโตมุติอติโอทิโสพระนามตตาเกโตมุติอติทิสาพระนาเมตตาเจโตมุติกติหาการิหิอนุทิโสพระนามิตาเกโตมุติกติหการ

เพราะว่ปริยาปนาเวราอภิยาปชานีกาสุกิตะรังกับปริหารันตูติ อิเมหิปัญจหากเรหิอนุทิโสพระนามิตาเกโตมุติสสัตถากเรหิโอทิโสพระนามิตาเกโตมุติสปาอิติโอเวราอภิญญาปชานิฆาสุคีตรังปริหารังตุสะเพปุริสาเวราอภิญญาปชานิฆาสุคีตรังปริหารังตุสะเพอริยาเวราอภิญญาปชานิฆาสุคีตรังปริหารังตุสะเพอนาริยาเวราอภิญญาปชานิฆาสุคีตรังปริหารังตุสะเพเทวาเวราอภิญญาปชานิฆาสุคีตรังปริหารังตุสะเพมนุษยา์สาวิกาเตัปราอภิญญาปชานิฆาสุคีตรังปริหารัง กเรหิโอทิโสพระนามิตาเจโตมุติกตเมหิทัสสากเรหิทิสาพระนามิตาเจโตมุติสัพเพปุรัติมายะทิสายะสตาเวราปิยาปชานิคาสุเกตังปริหารันตุสัพเพปปจิมายะทิสายะสตาเวราปิยาปชานิคาสุเกตังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสตาเวราปิยาปชานิคาสุเกตังปริหารันตุสัพเพตะกินายะทิสายะสตาเวราปิยาปชานิคาสุเกตังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะสตาเวราปิยาปชาณิฆาสุเกตังปนิหารตุ सफे पचिमा सताविरा अभिया बचा खा सुंग हरक् सफे उतरा सायावेरा अभिया बचा खा सुन सफेदी अनुत साया अफया बचा खा सुन सफे माया साताविरा अफया बचा खा सुन सफे उपरी मा या सायाताविरा अपया बचा निखा सुखे दर पारी हरक् सफे बुरा याथि सारा अचा नि खा सुन सफे पची मा या सारा अभिया बचा खा सुंग हालाफे उतराया dulu saya panahera apa yang banik kha kita saya pan apa ba dimaya saya panaver apa ya ba kha kitaci saya pan apa kita saya panaver apa banik saya pan apai saya pan apa ya banik su kitai sih saya panah อเวราอพยาปรชานิกาสุเีตรังปริหารตุสัพเพบรติมายะที่สายภูตาอเวราอพยาปรชานิกาสุเีตรังปริหารตุสัพเพปจิมายะที่สายภูตาอเวราอพยาปรชานิกาสุเีตรังปริหารตุสัพเพอุตรายะที่สายภูตาอเวราอพยาปรชานิกาสุเีตรังปริหารตุสัพเพทักกินายะที่สายภูตาอเวราอพยาปรชานิกาสุเีตรังปริหารตุสัพเพบรติมายะอนุทิสายภูตาอเวราอพยาปรชานิกาสุเีตรังปริหารตุสัพเพปจิมายะอนุทิสายภูตาอเวราอพยาประชานิกาสุเก อาภชานิคาสุกีตรังปริหารตุสเพทขีนายะอนุทิสายะภูตาเวราอภิชานิคาสุกีตรังปริหารตุสเพเหติมายะทิสายะภูตาเวราอภิชานิคาสุกีตรังปริหารตุสเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวราอภิานิคาสุกีตรังปริหารตุสเพปุรัติมายะทิสายภลาเวราอภิานิคาสุกีตรังปริหารตุสเพทปจิมายะทิสายลาเวราอภิานิคาสุกีตรังปริหารตุสเพอุตรายะทิสายลาเวราอภิชาิคา ปติมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภิาปชานิฆาสุกีตรังปริหารตุสเปปทิมายะอนุทิสายะปุคลาเวลาอภิาปชานิฆาสุกีตรังปริหารตุสเอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราอภิาปชานิาสุกีตังปริหารตุสเปหิิมายะทิสายะปุคลาเวลาอภาปชานิาสุกตังปริหารตุสเอุปริมายะทิสายะปุคลา อเวลาอภพยาประชานิคาสุเีตรังปริหารตุสภเพปบรติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภพยาประชานิคาสุเีตรังปริหารตุสภเพปบรติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภพยาประชานิคาสุเีตรังปริหารตุสภอุทรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภพยาประชานิคาสุเีตรังปริหารตุสภทักขินายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาอภพยาประชานิคาสุเีตรังปริหาราตุสภะเพิบรัติมายะอนุทิสายะอัตภะปปริยาเวลาปริยปรานิาอเว

ทิสายะอิติยอเวราอัพยาประชานิคาสุกีตันังปริหารตุสภาทักขินายะทิสายะอิติยอเวราอัพยาประชานิคาสุกีตันังปริหารตุสภา dimayanut saya apa yang percanikagiliharatci saya apa percanika suhara U saya ya percanika sayanika saya percanika sayacanikahara tuh sampai be diti saya Bu apa percanikalit tuh sampai peci saya beri

ตุสเพยุบริมายาทิสายบริสาอวิระอภิยาปชาณิคาสุเกตระังปัิหารตุสะเพยุรติมายาทิสายอริยาอวิระอภิยาปชาณิคาสุเกตระังปัิหารตุสะเพยุติมายาที่สายอริยาอวิระอภิยาปชาณิคาสุเกตระังปัิหารตุสะเพยุอุตรายาทิสายอริยาอวิระอภิยาปชาณิคาสุเกตระังปัิหารตุสะเพยุ छा निख सुख रंग पारिहाफे तिमा अनुसाया अभिया पछा नि तु सफे पचिमाया अवरा अभिया पछा निख सुखे दरंगण तु सफे उतरा साय अरिया अभिया पछा निख सुखे साय अरिया सफे सा Abera apa yang bercakap nikah suki tentang pernihaan tu sape beri majasis saya arya abera apa yang bercakap nikah suki tentang pernihaan tu sape beri majasis saya anak anak ria abera apa yang bercakap nikah suki tentang pernihaan tu sape beri majasis saya anak ria abera अपया पचा निखा सुखेतरंग परहरं तो सफे उतराय अनरियारा अया पचा निखा विरा अभिया पछा निखा सुखेद परिहर तु सफे बुरिमा अनिताय अनलियारा अया पचा निखा सुखेदे पचिमायानतिसय अनरियारा अभिया पचा निखा सुखेदर तो सफे उतराय अनुति झा सुखियंगहाफेमा अभिया भचा निख सुखियन तो सफे बुरमा ति साया विरा अभिया भजा निखा सुखियेदरंग परहाण दुषफे सायविरा अभियापा निखा सुखियेदरंग परिहाफे उतराया ति सायातवारा अभियाखियेद परफे दिनाया

ทิสายมนุษย์ษาเวลาอพยพประชานิคาสุเกตนังปฏิหารนตุสเพปฏิมาญาทิสายมนุษย์ษาเวลาอพยพประชานิคาสุเกตนังปฏิหารนตุสเพอุตรายาทิสายมนุษย์ษาเวลาอพยพประชานิคาสุเกตนังปฏิหารนตุสเพตะกินายาทิสายมนุษย์ษาเวลาอพยพประชานิคาสุเกตนังปฏิหารนตุสเพ ปุรัติมายะอนุสิสายะมนุสสาเวิราอพยพปชานิคาสุขีตะังปริหาหตุสสะเพปจิมายะอนุสิสายะมนุสสาเวิราอพยพปชานิคาสุขีตะังปริหาหตุสสะเพอุตรายะอนุสิสายะมนุสสาเวิราอพยพปชานิคาสุขีตะังปริหาหตุสสะเพตะกิดายะอนุสิสายะมนุสสาเวิราอพยพปชานิคาสุขีตะังปริหาหตุสสะเพเหตุมายะที่สายะมนุสย์สาวิราอพยพปชานิคาสุขีตะังปริหาหตุสสะเพอุปริมายะสิ่สายะมนุสสาเวิราอพยพปชานิคาสุขีตังปะิาลังป Abdera apa ya, baca nikah sugi terang pari haran tu. Sampai pacima ya रा अपयाचा खा सुखी दरंग सफेरा अविराचा निखी हरन तो सफे उतरा सायाविनी पातिरा अभिया परफेद कि अविरा अभिया ตังปริหารันตุสาเพเหตุสบายะชีสายะวินิปันิกาอาวิราชาปัญหาสุขีตังปริหารันตุสาเพอุปริมายาทิสายะวินิปันิกาอาวิราชาปัญหาสุขีตังปริหารันตุติอิเมเหติสาการเรหิทิสาพระนามตตาเจโตมุติสเพสังสตรังปีระนังวัชเชตวะอภิระนายะอุปกาตังวัชเชตวะอรูปปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาปริยาทานีนะวิเหสังวัชเชตวะวิเหสายะสเพสตาอเวริโนหอนตุมาเวริโนสุกิโนหอน ตุมาทุกิโนตุกิตตตาหุนตุมาทุกิตตตาติอิเมหิอาตหาการหิสเปสตามิตายติมิตาตังขมังเกตายติติเกตโตสัพพะยาปาทะปริยธานิหิมุติติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหม,มวิหารภาวนานิจิตาบทที่19บทเทว,วตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทว,วดา ทุกขปต่าเจนิทุกขาพยาปต่าเจนิพยาโสกปต่าเจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมผาตังปุญญาซัมผาทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาฐานังทุตันตุสัทธายะสีหลังรักขันตุสัพพธาภาวนาพิรตตาหนตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาบรัปตาปเจกนันตยังพระังอรหันตานันจะเตชะนารักขังปัญธามิสสะปโสสัพเพพุทธาบรัปตาปเจกนันตยังพระังอรหันตานันจะเตชะนารัะคั้งปัญธาม แต่นารักกังเป็นตามิสัาบโส สัพเพพุทธาพระระาปจกันติยังพระรังรัันตานันจเตชะนาระคังปัญธามิสัพปสสัพเพพุทธาพระราาปจกนันติยังพระรังรหันตานันจะเตชะนาระกังปัธามิสัพปสุสัพเพพุทธาพระปตาปจจยกนันติยังพระรังรหันตานันจเตชะนารัคังปันธามิสัพปสสัพเพพุทธาพระปตาปจักันติยังพระรังรัันตานันจเตชะนารักังปันธามิสัพปสสัพเพพุทธาพระราพตาปจจัยกนันติยังพระรังรัันตานันจเต ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระ,ตะตัตนตไตยด้วยการบูด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระกาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอสวยเทพทเทวาทั้งหลายปโปรด มาอนุมโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลทั่วปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปรียมด้วยอานุภาพแห่งภาพรประริษ์จงสาเร็จศักดิษษ์สิทธิ์ทุกประการเพินสาธุบุญกุศลใดของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญกิจธมภาวนาขอบ น้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีกิตติสตาร่วมสวดม,วมวนต์เจริญจิตภรวนาทุกท่านขอจงปราจากรัชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจ้าเนาะต่ออุศกและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสาเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิษพร,รชัยทั้ง4ี่คืออายุวันณะสุขพระเทิน ขอร่วมอนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกคนทุกท่านสาธุสาธุสาธุอนุมโมทามิ